อันนี้
ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เป็น ซีไม่เก็ต
Secret อะไรคือ Secret
ใช่ secret secret ของลาบูบู
ใช่เหรอ อ๋อ
เอา
ไอตัวน้ำตาล
ขอดูหน่อย
เฮ้ยยิ้มเมื่อกี้คืออะไร ไม่ใช่แล้วไปเอาลุ้นกันว่าจะเป็น
เออเห็นสิ
secret
ไม่ไม่ใช่สิ
ตัวแรกของช่องบีบีหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่
ทำไมถามมาดูแปลกๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
อันนี้เรื่องจริงแล้วเนี่ย แล้ววันนี้พวกเราก็กำลังจะมาแกะ art toy ของ Pop Mart นะครับ ซึ่งเป็น
มันคือ The Monster Chief Diary
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ
เราจะได้ secret ไหม
ต้องได้แหละ
ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะว่ากล่องที่แล้ว
กล่องที่สามเนี่ย
ลาบูบูเราก็ไม่ได้คายเบบี้
อ่าใช่
ก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย นี่อาจจะเป็น secret ก็ได้
อ่ะลองก่อน
กล่องที่สาม
อาจจะได้
ทั้งยกบล็อกนี้มีทั้งหมดกี่กล่องครับ
มีหกกล่องครับ
หกกล่องเล็กใช่ไหม
อ๋อ มันเปิดมาอย่างนี้ได้ เอาออกมาได้
อ๋อ เป็นตัวตั้งนี้เหรอ โอเค
ตัวตั้ง
งั้นเราตั้งไว้เลย
กล่องนี้
เอาเลือกก่อนเลย ให้เลือกก่อนเลย
อ่าให้เลือกก่อน
กล่องนี้
อ่า
แล้วก็กล่องนี้
อ่า
ไม่มี secret เลยสักกล่อง
รวมทั้งของเฮียด้วย
ขอแกะ
น้องน้องทีหนึ่งเฮียทีหนึ่งแล้วกันนะ
อ่าได้ เริ่มจากฝั่งโครงกระดูก
มา
เฮ้ย ไม่ใช่ secret
เฮ้ยเลยทำไม
ใช่ซีเกตเหรอ นี่ ตอนเรามามันจะได้แบบตัวแบบนี้ แล้วจะมีตัวหนึ่งใส่ถุงพลาสติก ตัวหนึ่งติดกับอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย กระดูกปวดหัว อ๋อ มันเป็นเหมือนคู่เหรอ
ใช
ก็คือแพ็คนี้เป็นเซตเหมือนเหมือนดูโอใช่ปะ
่ ใช่ดูโว
อ๋อ เหมือนร้องเพลงแล้วโคกระดูกแบบปวดหัวเฮียใช่ไหม
กล่องที่สองของบูบี้มาอันนี้
ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เป็น ซีไม่เก็ต
Secret อะไรคือ Secret
อะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ มันใส่ อ๋อ ใส่กันกระแทกมา
กัน
ข้างกล่องเลย อันนี้คือหน้ากล่องเลยตัวนี้
เปิดเลยนะ
ได้เลยครับจัดการเลย
ดูสิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
secret ปะเนี่ยทำไมยิ้มกันหน้า secret ปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ไม่
ตกใจว่า secret เหรอ
ใช่ secret secret ของลาบูบู
ใช่เหรอ อ๋อ
เอา
ไอตัวน้ำตาล
ขอดูหน่อย ตัวอะไร
ของมากะลองไง
ไหนขอดูหน่อย
secret มาการองไง
secret มาแล้วก็ลงได้แล้ววูบี้ตัว
ไหน
secret ละได้ secret ละ
secret
ได้ secret ละ
แต่คนละเซตกันนะมีการซ่อนไพ่ด้วย
ตาของบูบี้ว่า มันคือซี
ไพ่เป็น
เฮ้ย
ไม่เก็ต
ขอด้วย
โอ้ยเอาไป
ขอให้ secret เธอสักชิ้น
ได้ secret
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
สักเซตจริงปะเนี่ย
อืม
เฮ้ย ยิ้มอย่างนี้คืออะไร ไม่ใช่แล้ว
เปิด
ไม่ใช่
ไอ้ยิ้มอย่างนี้โอ้เราก็ดูก็ได้
จะไม่ได้ secret เลย
ต้องมีสักซีรีส์หนึ่งที่เราได้อะก็คือตรงขั้นบันไดมันจะเปิดได้นะ
ก็เปิด
แล้วเขาก็ใส่ yes กับ no ไปใช่ปะ
เห็นเนี่ย
ไปเอาลุ้นกันว่าจะเป็น secret
ไม่
ตัวแรกของช่องบีบีหรือเปล่า
ไม่ใช่สิ
เฮ้ย
ไม่
ทำไมถามมาดูแปลกๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
อันนี้เรื่องจริงแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาดูหน่อยขอดูการ์ดหน่อย
มันเป็นต่อยมวย
ต่อยมวยกังฟูแพนด้าก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรอีกเนี่ย
แต่ว่ายังไม่เจอตัวที่ดวงสมพงษ์กับช่องเรานะเพราะว่านี่ผิดที่เราใช่ไหม
พวกเรา ไม่ได้
ไม่ใช่อัน อันนี้ผิดที่หมี
ใช่ไหมพอมีเป็นคนจับที่ซื้อยกกล่องมาคือมีเป็นคนเลือกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วมีดวงไม่ดี
ใช่ใช่
ใช่
ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม
ใช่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 
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ก็ทำผู้กินภูต้องไปหยิบเองแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ใช่
แต่เขาก็ดีนะเขาเขาพันนี้มาให้ทุกอันเลยเนาะ
ฮ่ากันแตก แต่ว่ากันเราไม่ได้
เรียกว่าเราเรียกว่าน้องดีกว่า ทุกคนครับ
จะได้ไม่เห็น
ตอนนี้เราก็ได้แล้วชุดนี้ก็คือ
ชุดมากะลอง
boxing นะ แต่ต้องหันต้องหันด้านนี้นะเพราะเพราะอีกด้านหนึ่งคืออะไร
อย่าไม่ลองไม่ลองไม่ลอง สถานะนี้
ทำไม
ไม่บอก
เพราะอีกด้านหนึ่งคืออะไร
ความลับ
ความลับ
ความลับนั่นก็คือตัวน้องดีกว่า
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า
แย่
เดี๋ยว
ไม่
มันหลุด
มาหลุด
มันหลุดออกมาหรือมันหักน่ะ
มันหลุดมั้ง
ไหน ไหน ขอดูว่าขอได้ใจดิแปลกๆนะแขนหลุดนวมหลุดไปข้างหนึ่ง
แต่ว่าหูไม่หลุด
ตอนแรกคิดว่ามันต่อได้ มันต่อไม่ได้ ต้องติดกาว เป็นไงจบไปแล้วตกลงซีรีส์นี้ได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อยากให้มีต่อก็คอมเมนต์ลงด้านล่างเลยนะคะว่าควรเปิดอะไรต่อครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย